อะไรใบเงิน น่าจะเดินเข้ามาที่กล้องทำไม เอามาสะกิด มาสะกิด เอาทำไมลูก เอา ทำไมได้กลิ่นอะไรที่มือแม่ อ๋อ ได้กลิ่นไก่บด แหม แม่ต้มอยู่ลูก แม่ต้มอยู่ เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน ต้ม แม่มึงจะทองแดงออกแล้ว <laughs> ใบเงิน <laughs> ต้มอยู่ลูก ต้มอยู่ มันยังไม่สุก มันกินไม่ได้ก่อนเลย ใจเย็นๆก่อน โอ้ยอยากกินแล้ว โอ้อยากกิน โอ้ย เพิ่งจะกินไอ้ ปลา คลุกไอ้นั้นนะแม่ผัดกับไข่อะ เพิ่งจะกินเสร็จไปเมื่อกี้ อ้อนเบอร์ไหนเนี่ย โอ้ย อ้อนแบบนี้ให้กี่คะแนนครับ ดู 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 อ้อนจนตูดโก่งเลย <laughs> โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะลูก โอ้ย เคิม เคิม โอ้ย เคิม <laughs> ยังไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาเลยนะ ดูสิ โอ้ย ลูกเป็ดขี้เหร่ อ่ะ เอ้ย ลูกเป็ดขี้เหร่ เอ้ย อ่ะ ทางนี้ก็อ้อน ทางนู้นก็หม่ำใหญ่เลยค่ะ นู่น อยู่บนเวหา <laughs> โอ้ย อ้อนอะไรขนาดนั้นล่ะลูกเอ้ย โถ <laughs> อุ๊ย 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 เดี๋ยวแม่ไปดูไก่ แม่ต้มไก่อยู่ เดี๋ยวแม่ไปดูไก่ต้มให้ จะตก ตก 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 เดี๋ยวก็ตกเก้าอี้ ตกอะลูก พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว เดี๋ยวแม่ไปดูไก่ให้ โอ้ย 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 อะไรจะขนาดนั้น โอ้ย